ชาวสวนยางในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานำเอาพืชผลผลิตระยะสั้นอย่างสับปะรดและข้าวโพดซึ่งให้ผลผลิตเร็วมาปลูกเสริมภายในสวนยางกันมากขึ้นหลังราคายางตกต่ำอย่างต่อเนื่องจากภาวะสถานการณ์ราคายางในตลาดโลกค่ะซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักกับชาวสวนยางแม้รัฐบาลจะพยายามแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือแล้วก็ตามแต่สถานการณ์ราคายางยังไม่ดีขึ้นโดยปัจจุบันราคายังคงอยู่ที่ 45-46 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นทำให้ชาวสวนยางยังคงต้องแบกรับภาระขาดทุน ที่ค่าครองชีพกลับเพิ่มสูงขึ้น
ช่วยเหลือราคายางมันดีขึ้น ไม่ใช่ยางยุ่นซ้ำรูลอยไปนี่ตายคน มัวแต่พ้นรถพ้นบ้านนั่นตายเลย ก็กูมันทำบ้านกันคนไหนดูกันแล้ว
อืม
บ้านที่เล็กเพื่อนมากูไปเลย
อืม ถึงแต่ติดหน้าทวีนี่คนปลูกเสริมมันนี่เยอะไหมคะ
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ทำอาชีพเสริมบางคนก็ในสวนยางก็ปลูกหญ้าไปเลี้ยงโคคุณ
ทั้งนี้ชาวสวนยางยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลมีความจริงใจและลงมาตรวจสอบหรือประเมินสถานการณ์เรื่องของยางพาราในพื้นที่เพื่อนำไปวิเคราะห์หาแนวทางแก้ปัญหาและหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือชาวสวนยางอย่างเร่งด่วนแม้ว่าชาวสวนยางส่วนใหญ่จะทราบดีถึงภาวะราคายางที่ตกต่ำซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากสถานการณ์ยางในตลาดโลกนั่นเองค่ะทีมข่าว Spring News รายงาน